สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้เอาประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพจิตภายในองค์กรของพนักงานเราเนี่ยนะครับ มาคุยกันซะหน่อย เรามีความเชื่อว่าปัจจุบันเนี่ยเรื่องของ mental health เนี่ยมันเป็นเรื่องที่คุยกันได้มากขึ้นนะครับ จะไม่เหมือนกับในอดีตนะฮะที่เวลาพูดถึงเรื่องสุขภาพจิต มักจะมีประเด็นอ่อนไหวมากๆนะครับ โดยเฉพาะในช่วงที่ผมเพิ่งจบมาไม่นานเนี่ยนะครับ ช่วงเกือบ 30 ปีที่แล้วนะครับ มันเป็นสิ่งที่เราพยายามเลี่ยงที่จะคุยกัน ดังนั้นคนรุ่นเดิมนะถ้าก่อนหน้านั้นไปอีกอาจจะเป็นรุ่น Baby Boom ซึ่งยิ่งหนักกว่านั้นอีกนะฮะเพราะว่าเรื่องของประเด็น mental health นี่แทบจะไม่ต้องพูดถึงกันเลย ส่วนใหญ่เวลาทำงานในองค์กรสวัสดิการต่างๆ คุยกันในเรื่องของสุขภาพก็จะเป็นสุขภาพกายซะเยอะนะครับ ถัดมา Gen X นะอันนี้ก็คล้ายๆกัน เพราะมันอยู่ในยุคที่ทำงานเยอะลุยงานหนัก แล้วก็เรื่องของปัญหาสุขภาพจิตมักจะยังไม่ค่อยได้รับการกล่าวถึงมากนัก พอเข้ามาสู่ Gen Y ก็เริ่มแตะเรื่อง mental health มากขึ้น ยิ่งเข้าสู่ยุคนี้ที่ Generation ตัว Z Gen Z นะครับที่เข้ามาใน แวดวงของการทำงานมากขึ้นเนี่ยเราจะเรียนรู้ HR เองก็เข้าใจแบบนั้นอยู่แล้วนะครับ ว่าเราเรียนรู้แล้วก็คุยกันถึงเรื่องของสุขภาพจิตในการทำงานมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งปัจจุบันนี้กลายเป็นเรื่องราวที่คุยกันได้ตามปกติเลย นะฮะบางคนยอมรับเลยด้วยซ้ำไปว่าตอนนี้มีปัญหานะเป็น โรควิตกกังวลนะครับเริ่มเป็นเบิร์นเอาท์ต่างๆนานาเราสามารถจะเปิดใจคุยกันได้ แล้วก็เดินไปหาจิตแพทย์ได้โดยที่ไม่ต้องหลบเลี่ยงหรือว่าปิดบังอะไรใดเลยนะครับ มันกลายเป็นยุคสมัยที่มันเปิดกว้างมากนะฮะ ในองค์กรของเราอะครับมีพนักงานครบทั้ง 4 เจนไหมฮะ ไล่มาตั้งแต่ Baby Boom Gen X Gen Y แล้วก็ Gen Z ถ้าองค์กรของเรามีครบเนี่ยนะครับ เวลาเราดูแลเรื่องสุขภาพจิตของพนักงาน เราจะใช้ one package แล้วก็ดูแลทั้ง 4 เจนเนี่ยอันนี้ยากละ เพราะว่าคนทั้ง 4 รุ่นเนี่ยโตมาต่างกัน มีทัศนคติมีมุมมองต่อเรื่องสุขภาพจิตที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ดังนั้นองค์กรอาจจะต้องมีการออกแบบ ถ้าเรามีครบทั้ง 4 เจนในยุคนี้นะครับ แล้วก็ จะพยายามดีไซน์เรื่องของ benefit สวัสดิการในเชิงของสุขภาพจิตให้กับพนักงานเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่เพียงดีไซน์ขึ้นมาเฉยๆแล้วนะฮะ อาจจะต้องมองให้ลึกเลยว่าในแต่ละ Generation ของพนักงานเราเนี่ยเขามีคนอยู่ประมาณเท่าไหร่ แล้วจำนวนคนเหล่านี้แต่ละเจนเขามีความต้องการแตกต่างกันอย่างไร ซึ่ง ผมว่าความเชื่อเรื่องของสุขภาพจิตเนี่ยเราหาได้ไม่ยากนะฮะ ศึกษาสอบถามพนักงานแต่ละรุ่น แล้วเราก็สามารถจะเอามาออกแบบวิธีการดูแลสุขภาพจิตของพนักงานได้ เราอาจจะเคยได้ยินว่าในยุคนี้ Gen Z มักจะมีประเด็นอ่อนไหว เซนซิทีฟแล้วก็มีประเด็นเรื่องของสุขภาพจิตมากกว่าเจนอื่น แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปนะครับ คงต้องเช็คในองค์กรของเราด้วยส่วนหนึ่ง เพราะด้วยสภาพแวดล้อมการทำงานมันเหมือนกันฮะ ในยุคนี้มันออกมาเหมือนกัน เพียงแต่ว่าคนแต่ละคนพนักงานแต่ละคนเนี่ยใครที่จะมีความอึดถึกทนต่อสภาพแวดล้อมตรงนี้ โดยที่ไม่ทำให้ตัวเองมีปัญหาทางสุขภาพจิตเกิดขึ้นได้ เพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่แบบปัญหาเราลองมองดูรอบตัวก็ได้ครับ ปัญหาเศรษฐกิจสังคมการเมืองมันเจอทุกวันนะฮะ เราเสพข่าวสาร เราดูโซเชียลเนี่ยไม่ค่อยเห็นข่าวดีๆโผล่ขึ้นมาสักเท่าไหร่ ยิ่งถ้าเราอ่านข่าวที่เป็นข่าวไม่ค่อยดีเนี่ยนะไอ้โซเชียลก็จะป้อนไอ้ข่าวแบบนี้มาให้เราอ่านอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นมันยิ่งส่งผลให้เกิดปัญหาทางด้านสุขภาพจิตของคนเหล่านี้มากขึ้น ทางที่ดีอันนี้นอกเรื่องนิดหนึ่งทางที่ดีอย่าไปเสพเรื่องของโซเชียลดึงออกไปบ้างหรือไม่ก็หาความรู้เพิ่มเติมจากแหล่งเหล่านี้จะดีกว่าการไปดูข่าวที่มันไร้สาระนะครับ กลับมาว่ากันเรื่องของเราต่อ เมื่อเรามีคนทั้ง4รุ่นทำงานอยู่ด้วยกันแน่นอนครับแต่ละรุ่นก็ต้องมีความแตกต่างทั้งความคิดทั้งวิธีการทำงานซึ่งก็มักจะเกิดความเข้าใจความไม่เข้าใจกันระหว่างแต่ละเจน ซึ่งบางครั้งไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นนะครับแต่มันเกิดขึ้นมาเองด้วยความคิดเรื่องของมุมมองความเชื่อมากกว่าที่คนแต่ละรุ่นมันมองเรื่องเดียวกันมันแตกต่างกันถามว่ามีใครผิดไหมมันไม่มีหรอกครับ นึกภาพครอบครัวเดียวกันที่มีคุณปู่คุณย่าพ่อแม่แล้วก็มีลูกแล้วก็มีหลานอยู่ในบ้านเดียวกันลองนึกภาพนี้ก็ได้ครับมันจะเห็นเลยว่ามันมีความขัดแย้งกันในความคิดวิธีการทำงานวิธีการใช้ชีวิตในครอบครัวฉันใดฉันนั้นฮะในองค์กรเราถ้าเรามีหลายรุ่นอยู่ทำงานด้วยกันและยิ่งถ้าอยู่ในฝ่ายเดียวกันเนี่ยนะเวลาประชุมกันทีไรก็มักจะมีมุมมองที่มันแตกต่างซึ่งพอเราออกจากที่ประชุมทีละทุกครั้งสังเกตไหมฮะว่าทาง Gen Z ก็จะเริ่มมาคุยกันตั้งวงคุยกันแล้วก็บ่นแล้วก็อาจจะมีคำติฉินนินทาไปยัง Gen Baby Boom ว่าไอ้พี่เขาคิดอะไรวะไม่เป็นหัวรุ่นใหม่เลยไดโนเสาร์บ้างกลุ่มพี่ๆแก่ๆที่อายุเยอะๆเขาก็จะนินทา Gen Z คนรุ่นใหม่ Gen Y ว่าอะไรเนี่ยทำไมมันใจลงใจร้อนอะไรขนาดนั้นไม่เคยนึกถึง อดีตที่มันผ่านมาการทำงานมันต้องค่อยๆคิดต้องค่อยๆทำอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันในแต่ละมุมมองตรงนี้เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะดังนั้นถ้าองค์กรไม่มีมาตรการในการเข้ามาช่วยณจุดนี้นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาคือความขัดแย้งเลยนะฮะ แล้วบางครั้งถ้ายิ่งไม่แก้ไขตั้งแต่เนิ่นๆความขัดแย้งของคนแต่ละรุ่นมันจะลามปามใหญ่โตขึ้นไปเรื่อยๆ ดังนั้นเวลาเราดูแลคนหลายเจนเนี่ยนอกจากการต้องเชื่อมโยงกันทำความเข้าใจซึ่งกันและกันซึ่งก็ไม่ใช่ต้องให้ Baby Boom หรือ Gen X ต้องมาเข้าใจ Gen Y Gen Z คือทุกเจนต้อง cross กันทั้งหมดอ่ะจะต้องมีความเข้าใจซึ่งกันและกันว่าทุก Generation เขามีพื้นฐานความคิดแตกต่างกันยังไง แล้วเราอยู่เจนไหน เราจะปรับเข้าเจนนั้นอย่างไร แน่นอนฮะ เมื่อมีความเข้าใจผิด มีมุมมองที่แตกต่างกันมากขึ้นเรื่อยๆ มันก็เกิดความเครียดมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้น องค์กรเองก็ต้องตระหนักถึงเรื่องสุขภาพจิตของพนักงานเช่นกัน และเวลาเราดีไซน์โปรแกรมสวัสดิการที่สนับสนุนทุกๆเจนแบบเนี้ย เราก็ต้องดูให้มันต่างกันด้วยนะอย่างเช่นถ้าเราจะไปคุยกับ Baby Boom เรื่องของสุขภาพจิต เราคงคุยตรงๆโพล่งๆขึ้นมาคงจะยาก เพราะว่าเขาเติบโตมากับสภาพแวดล้อมที่ไม่ค่อยคุยกันเรื่องแบบนี้ เรื่องแบบนี้เป็นเรื่อง sensitive ดังนั้นถ้าจะคุยปรึกษาหารือ เราก็ต้องเข้าสู่ห้องเล็กๆละคันนี้ ห้องเงียบๆคุยกัน2คน แต่สังเกตไหม Gen Z มันที่คุยกันเลยนะครับ แล้วก็บอกไม่เป็นไรก็ทุกคนก็รู้ว่าผมเป็นอะไรหนูเป็นยังไงละ เขาก็คุยได้ เขาก็กล้าที่จะพูดนั้นสิ่งเหล่านี้มันต่างกันนะครับ อย่า HR ไม่ควรมองว่าเราควรจะดีไซน์ mental health แล้วเราก็ทำให้มันทุกอย่างลักษณะการให้อะไรต่างๆ ให้มันเหมือนกันทั้งหมด ดังนั้นโปรแกรมพวกนี้ต้องมีความหลากหลาย แล้วก็ตอบสนองความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปนะครับ ไม่ใช่แค่ตอบสนองฝ่าย HR หรือผู้บริหารแต่เพียงอย่างเดียว เอาตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ ถ้าอย่างในยุคนี้ Gen Z เวลาเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตไม่สบายใจเครียดเนี่ย มันจะมีแอปพลิเคชัน ซึ่งเขาสามารถจะแชทผ่านแอปได้ สามารถที่จะใช้โทรศัพท์พูดคุยได้ แต่ถ้าเป็น Gen Baby Boom เขาไม่กล้าเลยนะครับ X เองบางทีก็ไม่กล้านะครับ Gen X เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยก็คุยผ่านแชทเลยคุยกับใครอ่ะไม่รู้จักคนนั้นคือใคร มีอะไรเขาจะเช็คตลอดเวลาว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นใคร มีดีกรียังไงสามารถจะแก้ไขปัญหาเราได้จริงไหม ยังมีความไม่เชื่อใจอยู่เยอะ ดังนั้นถ้า Gen Baby Boom หรือ Gen X มีประเด็นเรื่องพวกนี้ส่วนใหญ่แอปพลิเคชันเขาจะไม่ค่อยเข้าหา เขาจะวิ่งไปไหนเขาจะวิ่งหาหมอเลย แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้เขา ซึ่งถ้าเราสามารถออกแบบได้ว่ามันจะมีทางเลือกนะ ถ้าคุณถนัดที่จะใช้แอปแอปไปนะครับ พูดคุยกันทางแอปก็ได้ หรือถ้าไม่ถนัดเราก็สามารถจะมีช่องทางที่จะนัดหมายได้ สิ่งเหล่านี้มันเป็นตัวอย่างเล็กๆนะครับ ที่ทำให้การออกแบบเรื่องของการดูแลสุขภาพจิตพนักงาน มันแตกต่างกันในแต่ละ Generation โดยสรุปแล้วนะครับ เรื่องสุขภาพจิตพนักงานมันเป็นเรื่องของการลงทุนนะฮะ การทำให้พนักงานมีความคิดความอ่านที่ดี มีสุขภาพจิตที่ดี ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ควรลงทุนมากกว่าที่ทำให้เขาเครียด พอเครียดแล้วมันกลายเป็นว่าผลงานเขาก็จะแย่ลง ทุกสิ่งทุกอย่างแย่ลงหมดเลยนะครับ เคยเจอไหมล่ะครับ ผมเชื่อว่า HR หลายท่านเนี่ยน่าจะเคยเจอสภาพแบบเนี้ยว่าพนักงานบางคน ถ้าเราไม่มีโปรแกรมดูแลดีๆ ปล่อยให้เขาหลุดไปถึงเบิร์นเอาท์ได้เมื่อไหร่เนี่ย จะมีปัญหาตามมาเยอะมาก แล้วคราวนี้มันจะแก้ลำบาก ดังนั้นวางแผนโปรแกรมป้องกันดีไซน์ให้สอดคล้องกับแต่ละ Generation นี่คือสิ่งที่ปัจจุบันนี้ควรจะทำนะครับ ก็ฝากประเด็นไว้ประมาณนี้ พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ